เดือด บี น้ำทิพย์ รัวสตอรี่ไอจี ฟาดไม่ไว้หน้าถึงคนแบบนี้ นักแสดงนางแบบสาวบี น้ำทิพย์ จงรัตวิบูลย์ ที่ใครอยู่ด้วยก็แฮปปี้ทุกครั้ง และแฟนคลับก็สามารถติดตามแม่ได้จากอินสตาแกรมที่มักโพสต์ภาพสวยๆ นุ่งบิกินี่อวดหุ่นแซ่บระให้ชมอยู่บ่อยครั้ง แต่ขอบอกเลยค่ะว่าเมื่อไหร่ที่แม่บีออกมาโพสต์ข้อความฟาดใครขนลุกแน่นอน และน้อยครั้งจะเห็นแม่บีเดือดฟาดบุคคลปริศนาออกสื่อ อย่างล่าสุดแม่ฟาดใครเอ่ย โดยโพสต์ข้อความรัวๆผ่านสตอรี่อินสตาแกรมที่มีใจความว่าคนแบบนี้ไม่มีอะไรมากบ้านต้องมีปมแน่ อ้อ เมื่อเข้าไปดูในไอจีถึงได้รู้ว่าไม่มีใครหน้าเหมือนขี้ น่าสงสารต้องอยู่แบบอโลน อัปลักษณ์ทั้งรูปร่างหน้าตาและนิสัย สงสัยโดนทิ้งไปตายแล้วเกิดใหม่ดีกว่า อุ๊ยอุ๊ย งานนี้ชาวเน็ตหูผึ่งอยากรู้มากๆแล้วจ้า แม่ฟาดแรงถึงใครเอ่ย ใครกันเนี่ยมาทำให้แม่เดือด